โรงพยาบาลสงขลานะคะจัดบริการรถบัสรับส่งพิเศษนะคะสำหรับญาติและก็ผู้ป่วยฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบริการนะคะของโรงพยาบาลสงขลาที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลสงขลาค่ะนี่เป็นรถนะคะที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วค่ะโดยทางโรงพยาบาลมีบริการรับส่งญาติและก็ผู้ป่วยที่มาเข้ารับบริการกับทางโรงพยาบาลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสำหรับรถคันนี้นะคะจะมีจุดรับส่งเริ่มต้นจากบริเวณโรงพยาบาลสงขลาโดยจะมีรถจอดบริเวณหน้าอาคารผู้ป่วยนอกหรือจุดหน้าเสาธงค่ะโดยจะมีกำหนดช่วงเวลาการออกเดินรถเป็น 3 ช่วงเวลาคือรอบเช้าในเวลา 6:15 น.รอบเที่ยงเวลา 11:30 น.และรอบเย็นค่ะเวลา 16:30 น.โดยรถคันนี้เป็นรถบัสนะคะจะใช้สายการเดินทางเดินรถแบบไปกลับผ่านบริเวณถนนติณสูลานนท์ท่าสะอ้านแล้วก็จอดรถระหว่างทางเพียงจุดเดียวที่ข้างธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนไซบุรีโดยจะสิ้นสุดปลายทางที่โรงพยาบาลเมืองสงขลา ส่วนขากลับนะคะก็จะออกจากโรงพยาบาลเมืองสงขลามายังโรงพยาบาลสงขลาที่เกาะยอจากนั้นก็จะมีรถบัสให้บริการตามช่วงเวลาก็คือรอบเช้าตั้งแต่เวลา 7:15 น.รอบบ่ายเวลา 13:30 น.และรอบเย็นเวลา 17:30 น.โดยจะมีจุดขึ้นรถนะคะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลในตัวเมืองสงขลาค่ะซึ่งประชาชนที่จะไปใช้บริการก็สามารถตรวจสอบนะคะเรื่องของเส้นทางรวมถึงการกำหนดนะคะช่วงเวลาที่รถคันนี้จะออกย้ำว่ารถคันนี้นะคะเป็นการจัดให้บริการของโรงพยาบาลสงขลาเพื่อให้บริการประชาชนผู้ป่วยรวมไปถึงบุคลากรของโรงพยาบาลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ